สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ
ร้อนมากเลยครับ
ตอนนี้ก็ ไม้ระแนงก็ขึ้นมาอยู่บนระเบียงของ บ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ยิงระแนงกันเด้อนี่พี่ทีมช่างเพิ่นเก็บสีแล้วก็จะมายิง ไม้ระแนงอยู่นั่นเห็นปะ ตอนนี้ก็ เริ่มแผ่นแรกเพิ่มแล้ว เห็นไหม ใส่ระแนงแล้วเด้อ นี่ดอกแรกเข้าไปแล้วแผ่นแรกไปแล้วเด้อ
ยิ่งแม่ได้คือ
จนช่างพี่ก็เก็บสีอยู่นู่น ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเตรียม เป็นระแนงกลางนา แผ่นที่สองก็ยิงไปเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ระแนงกำลังจะขึ้นตรง ระเบียงกลางนาเรา
เดี๋ยวก็เที่ยวก็ช่วย
นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนตึงเชือกก่อนเพื่อความตรงเป๊ะ ไป ระแนงตัวที่สามกำลัง โดนยิงเข้าไปแล้ว <coughs> เข้าระเบียงข้างเราบัด เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเสร็จออกมาจะ เพอร์เฟกต์ขนาดไหน <coughs> เพื่อนทำมีขั้นตอนมาก <coughs> ฝีมือช่างระดับ มืออาชีพ เพราะว่าเวลาท่านทำ พี่เพื่อนทำก็จะมีระดับน้ำวาง แนวให้มันตรงตรง จะไม่ได้ใช้สายตากะเอาเด้
ไอ้ปุ้ยแล้วไปเนี่ยไอ้ปุ้ยเนี่ย
เห็นไหม อ่าซึ่งก็จะมีระดับน้ำตั้งแล้วก็เรียงยิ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 ง นี่ ฝั่งนี้ก็ขึ้นมารอหมดแล้วนี่ โอ้ย ส่วนพี่ปุ้ยก็พี่ปุ้ยก็ยางจะฟังพี่เอกแล้ว ฟังหันยางฟังพุ่น ฝั่งนี้ก็ ยิ่ง นี่เห็นปะ
มันมันก็ไม่มี
เสร็จแน่นอนวันนี้ ระเบียงกลางนาเรา
เออลงเลย สิบห้า
เยี่ยม
นู่นส่วนด้านนู้นพี่ช่างก็เก็บสีต่อ
สิบสาม
นี่เห็นไหม
สามสิบตัวทั้งหมด ทั้งหมดสามสิบตัวรับรองเลย ไป ใช่ไหม
เดี๋ยวสว่างแล้วนะที่อยากไร
มา
เนี่ย
เห็นไหม นี่เป็นระเบียงแล้ว แล้วเราก็จะยิงให้รอบเลยเด้ นู่นนะ อันนี้ฝนก็หัวตะเศร้า ฝนหยุดตกแล้ว แต่ก็รอบมืดน่าจะมาอีกรอบ ตอนค่ำเพราะว่าฟ้ายังมืดอยู่
นี่
นี่ยิงต่อ เข้าระเบียงแล้ว ระเบียงกลางนาเรา อีกหน่อยก็จะเปิดผับได้แล้ว ต้องรอแป๊บหนึ่ง เมื่อวานก็ล่องเอาซับไฟใส่เบิง เปิดดูแสงว่ามันจะ
อย่าได้นักร้องเก่าด้วยนะนั่งยิงอยู่นั่นน่ะ
นี่ เพื่อนจะไม่ใช้สายตายิงเราได้เพื่อนจะมีระดับวัดของเพื่อนอยู่เห็นไหม เพื่อความแม่นและความสวยงาม โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อกับเด็กๆของเรา เจอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวพี่เพชรถ้ายิงเสร็จเดี๋ยวพี่เพชรจะถ่ายให้ดูเด้อตอนนี้ให้ช่างเขาทำงานก่อน ไปแล้วบ๊ายบาย